ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ นะคะ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านเมธารมย์ เป็นบ้านหลังใหม่ของเรา เอ่อ เมื่อวันที่ สิบเก้า ก็คือเมื่อวานนี้เราก็ได้ทำการทำเรื่องราวต่างๆ เพื่อที่จะเป็นเจ้าของบ้านได้อย่างถูกต้องนะคะ ตอนนี้เราก็เป็นเจ้าของบ้านเรียบร้อยแล้ว ส่วนวันนี้เราจะพามาทัวร์ค่ะ ว่าในบ้านนี้เป็นยังไงบ้าง ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เรามาดูบ้านแต่ว่า ดูเพื่อที่จะ ดูเพื่อที่จะเอ่อดูแล้วจะเป็นบ้านของเราเลยอ๋อไง มาดูเลยค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ สามเก้าสิบเก้าทับสามสิบเก้าค่ะ เก้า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 หน้าค่ะ
เลขดี
ค่ะ เรามาดูมุมนี้นะคะ มุมนี้ก็คือมุมห้องรับแขกค่ะ ก็จะมีผ้าม่านต่างๆ เป็นห้องเอ่อห้าเหลี่ยมนะคะ ก็จะสวยงาม เป็นที่วาง เป็นที่วางโซฟา ส่วนมาทางด้านนี้ค่ะ จะเป็นที่วางพวกอิเล็กทรอนิกส์ บันได ตรงบันไดนะคะ จะเป็น ทีวี ตู้หนังสือ ตู้โชว์ต่างๆค่ะ ค่ะ แล้วมาดูฝั่งนี้กันค่ะ
ยังอยู่ที่ชั้นหนึ่งอยู่
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นหนึ่งกันอยู่นะคะ ค่ะ ทางด้านนี้เราก็วางแผนไว้ว่า จะเป็นโต๊ะกินข้าวค่ะ แล้วก็จะมีแอร์ทางด้านนี้ แล้วก็ด้านนี้ รวมๆแล้วก็คือ ข้างล่างจะมีแอร์ทั้งหมดสองตัว ในส่วนของห้องรับแขกค่ะ ค่ะ
มองไปที่หน้าต่างเป็นยังไงบ้าง
เราลองมาดู วิวข้างนอกนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้
หมู่บ้านด้วยอนุ
ข้างหลังก็จะเป็นหมู่บ้านแพมาอ่ะ บ้านปัญชยาค่ะ ส่วนมาดูทางด้านนี้กันนะคะ ก็จะเป็น โต๊ะนั่ง แบบนี้ค่ะ สามารถนั่งทานผลไม้อะไรก็ได้ เปิดแล้วลมเย็นมาก ค่ะ ก็ดูด้วยนะคะว่า เอ่อ เป็นผ้าม่านสีฟ้า เข้ากับวอลเปเปอร์ ทำให้ร่มรื่น แล้วมาดูทางห้องครัวกันค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือ ห้องครัวนะคะ ที่เขา built-in มาแล้ว ก็จะมี เครื่องดูดควัน มีเตาแก๊ส แล้วก็จะเป็นพวกเครื่อง built-in ต่างๆ นี่ก็เป็นที่เก็บช้อนนะคะ แต่ว่ายังไม่ทำความสะอาด ก็จะเป็นที่เก็บเครื่องปรุง เป็นตู้ ที่ใส่ต่างนี่ก็เป็นซิงค์นะคะนี่ก็เป็นที่เก็บจาน อะไรก็ว่าไปแล้วแต่เรา อันนี้ก็เป็นตู้ขนมอบค่ะ ตู้อบขนมเบเกอรี่ ก็ เขาบอกว่าเขายังไม่ใช้เลย ก็พอดีเลยแม่ เรียนทำขนมมาก็ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นช่องใส่ไมโครเวฟ อุ๊ย ค่ะ เรามาดูด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็น พื้นที่หลังบ้านค่ะ ก็มันจะเป็นอะไรก็ต้องไปดูในอนาคตค่ะ ค่ะ ตามมา ตามมาที่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเหมือนห้องใต้บันไดนะคะ ค่ะ เป็นห้องใต้บันได ลองเข้าไปดูเลยค่ะ ก็จะไว้เก็บรองเท้า หรืออะไรก็ได้
ที่บ้านรองเท้าเยอะ
นะคะ ใช่ค่ะ ระวังหัวนิดนึง เวลาเก็บรองเท้า แล้วก็ปิดมัน มาดูห้องนี้ค่ะ เป็นห้องที่เขาต่อออกมา นี่ค่ะ ก็เป็นห้อง ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะคะ
ห้องเขียวหรือห้องชมพู
อันนี้เป็นห้องส้มค่ะ ก็มีแอร์อยู่ตัวอีกแล้ว ก็ วิวก็เป็นบ้านอื่น เป็นเพื่อนบ้านก็ไม่รู้จักเลยว่าเขาคือใคร วันนี้มาวันแรก แล้วก็เปิดมาก็จะเป็น เห็นซอยตรงข้ามค่ะ ก็ตรงนี้เป็นที่จอดรถ นะคะ เป็นที่จอดรถ สามารถจอดได้ กี่คันก็ไม่รู้ ค่ะ ก็จะมีปลั๊กไฟ พร้อมค่ะ สามารถ อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
เป็นอีกหนึ่งห้องในชั้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ เป็นห้องในชั้นหนึ่ง มาดูห้องน้ำกันค่ะ
อาจจะ
ปึ้
ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องอาบน้ำใช่ไหมเป็นห้องน้ำ
ง ไม่ใช่เป็นห้องอาบน้ำค่ะ แต่เป็นห้องที่ไว้สำหรับขับถ่าย
ห้องแห้ง
เฉยๆเป็นห้องแห้งค่ะ ก็พอเปิดแล้วพัดลมก็จะเปิด ระบายอากาศพอดีเลยค่ะ
อืม อืม
เจ๋ง ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูด้านบนกันดีกว่า ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะบันได ค่ะ ระหว่างขึ้นบันไดมาก็จะเห็นวิวกับบ้านตรงข้ามนะคะ ซอยตรงข้าม มีผ้าม่าน มีโคมไฟค่ะ ค่ะ ตามขึ้นมาเลยค่ะ
เขาเรียกโถงบันไดใช่ไหม
โถงบันไดค่ะ ค่ะ ขึ้นมาก็จะพบกับ เป็นพื้นที่ เราไม่รู้เรียกว่าอะไร เป็นโถงข้างบนแล้วกันค่ะ ก็จะมีแอร์ แล้วก็จะมีหิ้งพระ ค่ะ ก็ข้างหลังก็จะเป็น หมู่บ้านปัญชยานะคะ สุพัญชยา
เห็นวิวทิวทัศน์
ดูวิวกันค่ะ
ผมเจอจานดาวเทียมไปแล้วเลยครับ
ค่ะ ประมาณนั้นเลย
ครับ ลมท่าทางจะเย็นไหมครับเนี่ย
ค่ะ
ใบไม้ปลิวหมดเลย
ค่ะ ต่อมาเรามาดูห้องใหญ่กันค่ะ เป็นห้องนอนใหญ่
อันนี้คิดว่าจะเป็น
เป็นห้องของพ่อและแม่ค่ะ
โอ้ชมพูหวานแหววเลยนะครับ
ชมพูหวานแหววมากแล้วเราเปิดหน้าต่างกันค่ะ
ผ้าม่านหวานจะ
ตื้อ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  ข้างนอกก็จะเป็นวิวบ้านอื่นเขา อันนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ก็จะเห็นบ้านตรงข้าม ระเบียงสามารถออกมายืนได้รับลมได้นะคะ ค่ะ ก็จะมี ที่เสียบสายไฟสามารถดูทีวีอะไรต่างๆได้ สบายมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ้อลืมไปว่า มันเป็น
ห้องน้ำในตัว
ห้องที่มี ห้องน้ำอยู่ด้วยในห้องนอน เดี๋ยวมาดูห้องน้ำกันค่ะ ค่ะ ห้องน้ำก็ จะเป็นอ่างล้างหน้า อ่างล้างหน้า แล้วก็จะเป็นชักโครกแล้วก็จะเป็นบริเวณที่เอาไว้อาบน้ำในฝักบัว ก็จะมีบริเวณอาบน้ำที่เป็นอ่างแช่ด้วย นะคะ ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดู ต่อมาเรามาดูห้องกลางกันค่ะ ห้องขนาดกลาง ค่ะ ตามมาเลย ค่ะ ห้องกลางคือห้องนี้นะคะ นี่ค่ะ ห้องกลางเป็นห้องสีฟ้า
อืม
วางแผนไว้ว่าจะเป็นห้องนอนของเบนซ์เอง ก็เปิดผ้าม่าน ก็จะเจอบ้านตรงข้าม นะคะ อ่า ถ้ามาเปิดด้านนี้ก็จะเป็นระเบียง สรุปได้เลยว่าบ้านหลังนี้มีระเบียงสองที่ค่ะ ก็เจอบ้านตรงข้ามนะคะ ถ้าเป็นระเบียง ร่มรื่นดีนะคะ ถ้าเปิดอ่ะลองเปิด ลมจะเย็น
โอ้เย็นมากเลยค่ะ
<laughs> เย็นจริงๆนะคะ ไม่ได้โอเวอร์
อันนี้เป็นบ้านกี่ตาราง
ไม่ทราบ
แปดสิบตารางวาเออ
ค่ะ ฝั่งเราจะเป็นบ้านที่ติด